วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จะมาสปอยและสรุปประเด็นที่น่าสนใจที่ได้จาก Peacemaker Season 2 ในตอนที่ 2 ครับ ก็จะไปรับชมรับฟังกันขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้OatArtist กันด้วยนะครับ มาลุยกันเลย โดยหัวข้อแรกที่เราจะพูดคุยกันเนี่ย โดยตอนที่ 2 เนี่ยจะมีการขยายความเพิ่มว่า 8 เดือนก่อนหน้านี้เนี่ย หลังจากที่อเมนดาวอลเลอร์เนี่ยถูกลงจากตำแหน่งก็เลยทำให้ทางด้านของริกแฟกซีเนียเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของหน่วยงานอากัสนะครับ ซึ่งริกแฟกเนี่ยพอขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดและก็เลยคุยกับอีโคโนมอสเลยว่าเฮ้ยกูอยากรู้สาเหตุการตายของลูกชายกูอะว่าที่แท้แล้วเนี่ยลูกชายกูตายเพราะอะไร มึงไปเอาแฟ้มเอกสารรายละเอียดทั้งหมดมาให้กูอ่านซะ ซึ่งอีโคโนมอสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลังเลใจเพราะว่าก็รู้อยู่แก่ใจอะว่าคนฆ่าก็คือ Peacemaker ซึ่ง Peacemaker มันก็ซื่อตรงต่อการทำงานของ Amanda Waller นะ ก็เลยแบบพอสรุปสุดท้ายแล้วพี่แกก็รู้ความจริงครับ เปิดแฟ้มอ่านว่าอ้าว ถูก Peacemaker ไอ้ผู้รักสันติสุขแทงเข้าตายที่หน้าอก ซึ่งพี่แกก็เลยแค้นเลยตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่ 8 เดือนก่อนพี่แกก็เลยสั่งไว้เลยว่าเฮ้ยทุกหน่วยงานมึงจะต้องจับตาดูไอ้ Peacemaker ที่บ้าน 24 ชั่วโมงในทุกๆวัน ซึ่งนั่นนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมริกแฟกซีเนียเนี่ยถึงแค้นและจับตาดู Peacemaker ของเราเป็นพิเศษนั่นเองครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นปมของอาเดบาโยเนาะก็คือทะเลาะกันแต่พี่แกก็มาหยิบของที่บ้านก็เข้ามาบ้านแฟนโดยแบบไม่ได้รับอนุญาต แฟนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราเลิกกันไปแล้วนะจะทำกันแบบนี้ไม่ได้ ซึ่งอาเดบาโยก็แบบว่าเฮ้ยเราถึงขั้นเลิกกันเลยเหรอแค่อยู่ห่างๆกันไม่ใช่เหรอ แต่ดูทรงนี้ถ้าผมสรุปให้ฟังนะ ก็คือแฟนของอาเดบาโยเนี่ยอย่างคียาเนี่ยงอนหนักมากหนักจนแบบเหมือนแบบไม่ต้องการจะกลับมาคบอะแต่ว่าทางด้านของอาเดบาโยยังมีการอ่อนน้อมยังแบบยังมีการง้อยังมีการพูดเล่น ยังมีการบอกรักนู่นนี่นั่น แต่ไอจุดสำคัญไคลแม็กที่ผมมองว่ามันเป็นจุด Easter egg ที่สำคัญก็คือว่าทางด้านของคียาเนี่ยพูดว่าเราทะเลาะกันเพราะว่าต้องการที่จะย้ายไปอยู่เมืองกอตแทมครับ ซึ่งเมืองกอตแทมคือเมืองของใครครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเมืองของกรีนแลนเทิร์นทุยไม่ใช่ เมืองของแบทแมนครับ ซึ่งเมืองของแบทแมนเนี่ยมันก็เป็น Easter egg เล็กๆ ให้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยกอตแทมมันมีการพูดถึงใน DCU แล้ว นั่นหมายความว่าในซีรีส์ Peacemaker ตัวละครลับที่ป๋าเจมส์กันบอกว่าจะมาโผล่เนี่ย อาจจะเป็นแบทแมนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะไม่ใช่หรือง่ายๆ อาจจะเป็นมิสเตอร์เทอริฟิกเหมือนที่ผมเคยพูดข้างต้นในคลิปก่อนหน้านี้ไป หรือว่าตัวละครหนึ่งที่มีความเป็นไปได้สูงมากที่หลายคนตั้งทฤษฎีนี้ก็คือทางด้านของ Blue Beetle ครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ ว่าไอการที่ทางด้านของคียากับอเดบาโยทะเลาะกันที่จะย้ายไปอยู่กอตแทมเนี่ย มันจะเป็นการสื่อไปถึงแบทแมนโดยตรงหรือว่าอะไรยังไง หรือว่าไม่มีอะไรหรือพูดมาไปงั้นๆให้เราตื่นเต้นกับเมืองกอตแทมหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ โดยต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ตัวหนังแบบไอตอนเนี้ยมันสื่อให้เราเห็นว่าทางด้านของคริสเนี่ยคริสสมิธหรือ Peacemaker ของเราเนี่ยมันเครียดครับหลังจากที่โอ้โหเฮลมาหลายอย่าง เข้าทีม Justice Gang ไม่ได้ เข้าแบบจีบฮาคอร์ดไม่ติดแห้วไหนจะเป็นการที่ฆ่าตัวเองจาก multiverse อื่นที่แบบไม่ได้ตั้งใจก็เลยให้ทางด้านของวิจิแลนตี้หรือแอนเดรียนเนี่ยมาช่วยเอเดียน <laughs> มาช่วยในการแบบทำลายศพหน่อยทำลายหลักฐานซึ่งก็ต้องหั่นศพกันไปซึ่งฉากนี้ก็มีความโหดเนาะแต่สำหรับผมก็มองว่าเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นรูปปั้นมันไม่ใช่ของจริงนะมันก็รู้ๆกันอยู่แหละ ไอฉากการทำลายศพเนี่ยมันมี keyword สำคัญก็อยู่ว่ามือถือของ Peacemaker คนนั้นเนี่ยตกลงมาครับก็เลยทำให้พระเอกของเราเนี่ยเก็บกันไปซึ่งเดี๋ยวไอ้มือถือเครื่องนี้เนี่ยมันจะเป็น key และกุญแจสำคัญในตอนจบของตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดท้ายๆคลิปนะส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของตัวละครที่มีชื่อว่า Fleury ครับ Fleury เนี่ยถูกส่งมาจากซาชาบอโดเนี่ย <laughs> นั่นแหละซึ่งเขาก็ส่งมาว่ามาควบคุมดูแลอีโคโนมอสอีกทีนะเพราะอีโคโนมอสเนี่ยมันเป็นเพื่อนสนิทกับ Peacemaker เคยร่วมงานกันแบบโอ้สนิทเพื่อนรักกันเลยก็ว่าได้ให้มาคุมอีกทีเผื่อทางด้านของอีโคโนมอสเนี่ยมันเหลี่ยมหรือว่ามันตุกติกช่วยเพื่อนอะไรมันยังไงก็ให้มาจับตาดูกันไปรวมถึงมีแผนลับให้ทางด้านของ Fleury เนี่ยมาบุกบ้านของ Peacemaker ระหว่างตอนที่ไปจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆด้วยนะครับซึ่งไอการที่บุกไปตอนจัดปาร์ตี้เนี่ยแหละโอ้โห อีกลี่นี่เป็น MVP เลยก็ว่าได้ถ้าอีกลี่ไม่อยู่เฝ้าบ้านเนี่ยบอกเลยว่าไอประตูมิติของ Peacemaker ของเราเนี่ยถูกงัดอย่างแน่นอนทางด้านของอีกลี่ก็จัดไปเลยครับ mega kill ซึ่งไม่ได้ตายนะแต่ผมพูดให้ฟังว่าแม่งจัดการ5คนเรียบอะด้วยตัวคนเดียวแบบโอ้โหเก่งชิบเป๋งเลยแล้วไอ้ Fleury นี่เป็นตัวละครที่แบบผมว่าแม่งเป็นตัวฮามันเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันปัญญาอ่อนมันทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากหรือรวมถึงมันป่วยเป็นตาบอดนกท่านผู้ชมซึ่งตาบอดนกคืออาการที่เห็นนกทุกตัวแบบแยกแยะไม่ได้ว่านกตัวไหนเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรตอนแรกที่มันคุยกับทางด้านของอีโคโนมอสเนี่ยมันเห็นว่าอีกลี่เนี่ยเป็นนกแก้วครับซึ่งงงมากซึ่งแบบโลกนี้มันคงไม่มีจริงในโลกของเราถูกปะไอโรคทางด้านของตามันผมเคยได้ยินแต่ตาบอดสีไอตาบอดนกเนี่ยคงจะมาเอาฮานะครับซึ่งไอ้ณจุดนี้เนี่ยมันคงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องเรียกนักล่าอินทรีหรือนักปราบอินทรีมาครับที่มีนามว่า เรดเซนวายครับ ก็คือยอนดูโอดันต้าของเรานั่นแหละคนรับบทเดียวกันซึ่งเดี๋ยวตัวละครเนี้ยผมมองว่าน่าจะมีบทบาทตั้งแต่ตอน3เป็นต้นไปซึ่งจะมาล่าหรือมาปราบอีกลี่เพื่อที่มันจะงัดเข้าไปในประตูมิติควอนตัมของทางด้านของ Peacemaker ของเรานั่นเองครับ ส่วนทางด้านของต่อมาก็จะเป็นการที่เหล่าแก๊งเพื่อนมารวมตัวปาร์ตี้กันอีกครั้งแบบนานๆทีอะเนาะไม่ว่าจะเป็น Peacemaker Harcourt Vigilante ทั้งอาเดบาโย Harcourt เอ้ยพูดซ้ำอีกแล้ว แล้วก็ทางด้านของ Economos ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็มาอยู่ร่วมแก๊งกันกินเบียร์กัน ซึ่งระหว่างการกินเบียร์เนี่ย Peacemaker ก็เอ้ยกูแห้วมาหลายอย่างแล้ว เผลอฆ่าตัวเองในอีก multiverse หนึ่งไป ทำงานจะติแกงก็ไม่ประสบความสำเร็จก็เลยตัดสินใจลองเปิดใจอีกครั้งหนึ่งพูดคุยกับฮาคอร์ดเพื่อที่จะสารภาพรักหรือแบบต้องการความสัมพันธ์ที่ยกระดับมากขึ้นแต่สรุปสุดท้ายแล้ว ฮาคอร์ดคนนี้ก็ ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่ใช่ก็แห้วเหมือนเดิมครับพระเอกเราก็เลยแดกเบียร์จนเหล้าเมากลับบ้านไปแล้วก็เล่นมือถือไอ้ keyword ที่ผมบอกนั่นแหละครับพอเล่นมือถือเครื่องนั้นปุ๊บก็ไปลื้อแชท เจอฮาคอร์ดแล้วครับก็เลยตัดสินใจทักไปหาฮาคอร์ดแต่ตอนแรกเนี่ยยังทักไม่ติดครับเพราะอยู่คนละ multiverse พระเอกเราก็เลยตัดสินใจเข้าไปในประตู multiverse นั้นแล้วก็ทักหาฮาคอร์ดซึ่งระหว่างทักหาฮาคอร์ดแล้วก็รอให้เขาเนี่ยตอบมันก็จะได้ยินเสียงรบกวนที่เข้ามาก็คือพ่อกับพี่ชายของ Peacemaker โลกนั้นเนี่ยกำลังตามหา Peacemaker อยู่ว่าหายตัวไปไหนตามหายังไงก็ไม่เจอหรือรวมถึงเจอรอยคราบเลือดในทางด้านของห้องนอนด้วยซึ่งทางด้านของ Peacemaker ของเราก็เข้าไปอยู่ประตูนั้นแล้วพระเอกนะก็รอให้ฮาคอร์ดตอบแชทสรุปตอบแชทกลับมาครับก็ตอบโต้กลับมาเฮ้เป็นไงแล้วก็ส่งหัวใจแตกหักครับซึ่งหมายความว่า ฮาคอร์ดในโลกนั้น multiverse นั้นนะครับอกหักครับซึ่ง Peacemaker พระเอกของเราที่สวมรอยมาเป็น Peacemaker คนอื่นแล้วก็โอ้โหสวยเลยสิครับฮาคอร์ดโลกนั้นเคยมีใจเคยคบกันแล้วถ่านไฟเก่ามันร้อนครับรวมถึงฮาคอร์ดโลกนั้นก็อกหักแล้ว Peacemaker เราก็เลยแบบเอาแล้วว่ะกูใจฟูแล้วว่ะกูอกหักจากแห้วจากโลกเดิมกูมาโลกนี้แล้วกูมีโอกาสแล้วว่ะเอาละ ชีวิตโลกนี้กูดีกว่าเยอะงั้นกูมาอยู่โลกนี้แม่งเลยแล้วกันซึ่งนี่แหละครับมันเป็นจุดเริ่มต้นประกายเรียกได้ว่าความตื่นเต้นของแบบความดุเดือดของซีรีส์ Peacemaker ซีซั่นนี้เว้ย คือในตอนนี้อย่างที่เราเห็นกันว่าแบบมันจะค่อนข้างเฉื่อยไม่ค่อยมีอะไรประเด็นอะไรน่าสนใจมากแต่ไอตอนที่2เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของหลายๆประเด็นนับจากนี้ไปครับตั้งแต่ตอน3ยันตอน8เลยหรือรวมถึงทางด้านของป๋าเจมส์กันเนี่ยยังบอกอีกว่าตั้งแต่ตอนที่6ถึงตอน8เนี่ยจะมีตัวละคร big surprise โผล่มาหรือรวมถึงดาราที่แบบดังมากๆที่จะปรากฏตัวออกมานะซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครหรือรวมถึงท้ายเครดิตที่โผล่มาเป็นฮาๆดีกว่าสร้างสีสันก็คือขยายปมที่ทางด้านของอีโคโดมอสเนี่ยพูดคุยกับ Fleury ระหว่างจับตาดู Peacemaker นะครับว่าเฮ้ย ผมเนี่ยมันก็อวดนะว่ามันเคยถูกผู้หญิงโคกะโหลกหรือบวบให้2คนทีเดียวซึ่งผู้หญิง2คนนั้นเนี่ยเป็นฝาแฝดแล้วฝาแฝดก็คือมีคนหัวร้อนคนนึงแล้วก็ผมยาวผมทองคนนึงซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้ผู้หญิง2คนนี้ที่มันพูดถึงเนี่ย มันสื่อถึง Easter egg ถึงตัวละครอะไรหรือเปล่าถ้าผู้ชมคนไหนรู้จักหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เพื่อเสริมข้อมูลกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดไม่ถูกต้องตรงไหนไม่โดนใจใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนติดตามผลงานใหม่ๆเกี่ยวกับการสปอยและสรุปประเด็นสำคัญที่ได้จาก Peacemaker Season 2 ในทุกๆสัปดาห์กันด้วยนะครับก็จะพูดคุยสปอยกันไปยันจบตอนที่8กันเลยเนาะเลยก็ว่าได้อยู่กันยาวๆไป2เดือนก่อนเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ